นี่จ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้านี่เพื่อนครูนั่นสิพากินหยังนี่มื้อนี้ เห็นบ่นี่โอ้ย กำลังส่งกำลังใจหาหมู่คนนั้นคนนี้แม่นบ่ล่ะ อันคุณต้อมบอกว่าคันเฮาอยาก อันได้ยอดเฮาต้องไปหาหมู่ดุๆไปขยันไปเยี่ยมหมู่ครูก็เยี่ยมจนมือชาแล้วล่ะนี่ครูก็มานั่งกินอยู่หม้องเก่าครูล่ะ บ่ค่อยมีลมปานใดค่ะมื้อนี้ มาที่นี่ไปเบิ่งคลิปหมู่กินบักม่วงว่าซั่นโอ้ยแต่เราก็ผ่านหลายๆคนนี่เรากินบักม่วง เราเฮ็ดน้ำจิ้มเองแต่ผู้นั้นบ่มีเว้ยผู้นั้นนั่น พอดีผู้นั่งนั่งเฮ็ดคลิปอยู่หน้าบ้านตรงชิงช้าคู่นี่ นั่งนั่งส่งกำลังใจหาหมู่ซั่นเถาะตรงชิงช้านี่ปรากฏว่ารถขายผักมาบัดนี้ชาวบ้านเพิ่นปลูกเองนะ ก็เลยไปซอยเพิ่นซื้อเพิ่นมีบักม่วงนำท่านผู้ชมดูซินี่ผู้ผู้นั้นมันนี่กำลังหิวมะม่วงได้กินมะม่วง ผู้ใดเป็นบ่อันเบิ่งคลิปหมู่แล้วหิวนะ <laughs> แล่นไปตลาดก็สิบ่ทันพุ่นล่ะโอ้ยเบิ่งคลิปหมู่แล้วหิวกูหิวกูหิวสิเฮ็ดจั่งใดน้อขี้คร้านออกไปตลาดนะเอารถขายผักมาพี่น้อง รถขายผักมีบักม่วงมื้อนี้ครูซื้อมันแปดสิบบาทครูก็ได้บักม่วง ได้มะเขือเทศบักม่วงนี่แค่ยี่สิบด้วยนี่สี่หน่วยท่านผู้ชม มะเขือเทศแล้วค่ะผักชีดอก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 หอมน่ะสองกำกำละสิบเขาบอกว่าเขาปลูกเองท่านผู้ชม เห็นบ่ค่ะ ได้กินแล้วหิวหิวก็เลยได้เฮ็ดคลิปพอดีแหละหิวบักม่วงแต่ว่าน้ำจิ้มครูบ่มีครู เดี๋ยวนี้ครูกินเผ็ดบ่ค่อยได้เด้ท่านผู้ชมเพราะว่า เป็นสาววัยรุ่น เหลือเยอะนะ <laughs> ครูก็เลยครูก็บ่ค่อยกินเผ็ดสมัยเป็นสาวเด้อตำบักหุ่งพริกบ่ถึงยี่สิบเม็ดนี่บ่กิน คือสาวๆใน YouTube ที่เขากินเผ็ดๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวนี้กินเผ็ดบ่ได้คุณครูก็เลยเฮ็ดพริกพริกเกลือนี่ค่ะ พริกเกลือนี่ใส่น้ำตาลทรายแดงด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม อังแซ่บ เจ้าของผักเพิ่นว่า เพิ่นปลูกเองค่ะบักม่วงบ้านเพิ่นว่าซั่นอืมผู้นั้นมีบุญบ่ เบิ่งคลิปหมู่กินบักม่วงกับรถรถขายผักมาเพิ่นมีบักม่วงได้รถขายผักโอ้ ได้ผักตั้งหลายซื้อมาแปดสิบบาทค่ะผักเพิ่น สามล้อพ่วงมาสองคนละลูกลูกน้อยประมาณปสองนี่แหละคนหนึ่ง ซอยกันซื้อนะคะนะส่วนเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องซอยกันซื้อนะคะ ได้หลายอยู่ดอกหอมครูสิครูได้สองกำกำละสิบบาทครูเขาสิเอาไป ผัดใส่ไข่ด้วยค่ะครู เห็นบ่นี่ กินเผ็ดบ่ไข่แต่ครูใส่น้ำตาลทรายแดงใส่เกลือใส่พริกป่นด้วยค่ะ เกลือขัดอายุค่ะ ท่านผู้ชม เสียงรถไอติมข้างบ้านคุณผู้ชม มากินจ้ะ <laughs> ลดลงไปแล้วกินข้าวอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่บ้านอ้าว รถขายผักไม่ถูกมอง ยังว่าเบิ่งคลิปหมูกินบักม่วง อ้าวรถขายไอติมมาแล้ว ห่างบ้านคุณนี่แหละ โอเคแล้วค่ะ ห้องครัวติดในซอยเห็นไหม ลมกำลังมาโอ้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 ได้บุญคุณนั่นได้กินบักม่วง อยู่ซื่อๆรถขายผักก็มีบักม่วงพี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปหมู่ก็หิวว่าซั่นเถาะเอาละเด้อกินต่อละเด้อกินชั่วนิดหน่อยพออืมอืมแซ่บๆบักม่วงมันสด